สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจเปรมศักดิ์พิมพ์นิตแล้วก็รายการ CarOnline Radio นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้มาอยู่กับคันนี้ครับ BYD Dolphin นะครับวันที่จะ on นี้ก็คือวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ราคาอย่างเป็นทางการเรายังไม่ทราบแต่ประมาณอยู่กลมๆประมาณก็ หกเจ็ด แสนประมาณนี้แล้วก็จะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือรุ่น Standard แล้วรุ่น Extended นะครับซึ่ง สอง ตัวนะครับระยะทางจะแตกต่างกันครับตัว Standard เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับตามโหมดทดสอบของเขา แล้วส่วนตัว Extended นะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับต่างกันอยู่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับในระยะทางที่สามารถวิ่งได้ ส่วนอื่นๆนะฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็น แต่สิ่งที่จะสังเกตได้ว่าแตกต่างกันนะครับภายนอกที่ดูได้อันเดียวเลยก็คือลายล้อแม็กกับตัวขนาดล้อนะครับตัว Standard จะล้อ สิบหก ตัว Extended ตัววิ่งระยะไกลได้ก็คือตัวล้อจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ลายกันมา แล้วก็อีกอันนึงครับที่จะเห็นความแตกต่างก็คือสีของตัวถัง โดยสีในตัว Standard นั้นจะมีสีสีแล้วก็จะเป็นตัวสี monotone ส่วนตัวท็อปนั้นสามารถเลือกได้ว่าเป็นสี monotone เอ่อ two-tone นะครับหลังคาจะเป็นหลังคาดำนะครับแล้วก็ภายในจะ มีอยู่ทั้งหมด สาม สีจะแตกต่างกันตามสีภายนอกนะครับ อันนี้ก็ไปลองดูกันได้ที่โชว์รูมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับภายนอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับมาเป็นแบบ แอล อี ดี projector นะครับพร้อม daytime running light เข้ามาให้นะครับ การดีไซน์ต่างๆนะนี่ช่องนี้ช่องนี้เขาจะบอกว่าเหมือนปากของปลาโลมา ช่องรับลมนะครับ มีกล้อง Around View Monitor ให้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ BYD มีมาอยู่ให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าขนาดย่อมย่อมย่อมนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะสำหรับไซส์ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ล้ออย่างที่บอกไปนะครับ ล้ออันนี้นะครับเป็นล้อขนาด หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็จะมียางนะจะเป็นโลโก้ลายโลมาด้วยนะครับ อันนี้นี่ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ หลินหลงนะครับ หลินหลงนะครับ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะบอกไปแล้วนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ มีด้านหน้าเป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut นะครับ อันนี้ตรงนี้ที่จะบอกมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จนะครับ มีทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ มีสามารถชาร์จด่วนได้ แล้วตัวนี้นะครับสามารถจะแตะเป็นแบบ keyless นะครับ ตัว เอ็น เอฟ ซี เป็นการ์ดนะครับ แตะเพื่อปลดล็อกได้นะครับ ก็จะมีโลโก้อยู่ แล้วก็มีกล้องด้านข้างให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ด้านนอกนะ แล้วนี้ก็จะเป็น keyless entry นะ ประตูกลับมาใช้แบบงัด ไม่ได้แบบดึงนะ ตัวนี้นะครับ กลับมาแบบงัดนะครับ อ่า อันนี้เข้ามาให้นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ยางด้านหลังก็ยังเป็นขนาดเดียวกับล้อหน้านะครับ หนึ่ เก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มันมีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องมองหลังให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้นะครับ nameplate BYD Dolphin นะครับ ไฟกลางคืนนี่จะสวยมาก แล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามานะในตัวที่เป็นแบบแฮชแบ็กนะครับ เป็นรถไฟฟ้าไม่กี่รุ่นนะครับ ที่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เมืองไทย request ไปนะครับ ที่เมืองจีนนะครับว่าขอทำตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะตรงนี้ นะครับ ก็เรียกได้ว่า ดูลงตัวทีเดียวนะครับกับดีไซน์นะครับ ของตัวเจ้า BYD Dolphin นะครับ ขนาดข้างนอกอาจจะดูคันเล็กๆนะ แต่ข้างในเข้าไปเนี่ยการดีไซน์ต่างๆเนี่ยกว้างทีเดียว แล้วก็จุดขายอีกอันหนึ่งนะครับ ตามมาดูตรงนี้เลยดีกว่า ด้านหลัง อันนี้ก็ตำแหน่งที่นั่ง room headroom อะไรต่างๆนะครับ อืม นะครับ ยังเหลือนะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วเนี้ยเบาะมาในตำแหน่งที่นั่งแบบสบายๆหน่อย legroom ก็ยังเหลืออยู่ แต่ถ้าเกิดเลื่อนไปเนี่ยตำแหน่งอย่างเงี้ยตำแหน่งคนขับเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือเยอะหน่อย อืม นี่ นะครับ เหลือเยอะทีเดียวนะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยช่องเก็บของด้านหลัง นะครับ ใส่โทรศัพท์ได้ใส่แท็บเล็ตได้ต่างๆได้นะครับ มี ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ มาให้มีที่วางแก้วให้ตรงนี้นะครับ และด้านข้างก็มีที่วางอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกครับภายในนะเป็นสี two-tone นะครับ อันเนี้ยจะเปลี่ยนไปตามสีของตัวถังรถจะไม่เหมือนกันในแต่ละคันนะ ถ้าสีตัวถังแตกต่างกันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ พร้อมที่วางแก้วนะครับ หมอนรองศีรษะมาให้ แล้วก็ตัวถ้าเกิดเป็นตัว standard ตัวเริ่มต้นจะไม่มีหลังคาที่เป็น panoramic sunroof นะครับ แล้วก็ดูดีไซน์อะไรต่างๆ ผมก็ถือว่าโอเคนะ ชิ้นงานอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็น soft touch นะครับอ่านะ นี่แล้วตัวนี้เป็นพลาสติกนะทำเหมือนเป็นบุผ้านะ เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีนะที่เปิดนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสวิตช์ มาดูข้างหน้ากันนิดนึงครับ อันนี้เป็นกุญแจรถนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเปิด ท้ายได้อะไรได้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ อยู่ก็มาลองเล่นดูได้นะครับ ตอนแรกเข้ามาสตาร์ทรถแล้ว จะขับรถหาคันเกียร์ไม่เจอนะ มันเป็นดีไซน์มันจะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ ยื่นมาจากแผงแดชบอร์ด เวลาถ้าเกิดเราจะเข้าเกียร์ D ก็แค่กดลง นะครับ ดันขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ R แล้วก็เกียร์ P จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นคุมในเรื่องของระบบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของทาง BYD เขาก็คือจอสามารถที่จะหมุนได้นะครับ กดจากพวงมาลัย นะครับ อืมเห็นไหมทั้งแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ นะครับ ตรงนี้นะออกมาเป็นเกลียวคลื่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์มันจะมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อยู่ และคันนี้นะครับมีแอร์แบ็กทั้งหมดถึง หก จุด นะครับ แล้วก็เบาะนี่ก็เป็นเจาะรูระบาย นั่งแล้วตอนแรกก็เหมือนจะไม่สบายแต่นั่งไปนั่งมา มันก็โอบกระชับนะ เป็นสไตล์แบบ bucket seat นะครับ ไม่ค่อยไหลนะครับ ก็โอเคเลยพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้อะไรได้ระบบเตือนการชนด้านหน้า แล้วตัวนี้นะครับ Cruise Control เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือได้จนถึงหยุดนิ่ง Stop and Go ได้เลยนะตรงนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็ดีไซน์ออกมานะลึกเข้ามานะครับ แต่ว่ามัน ไม่สามารถยึดอะไรได้นะ เวลาผมจะใช้พวกนี้ผมก็ต้องยึดติดกระจกตัวนี้เท่านั้นเลยนะครับ ก็เปลี่ยนแนวกันไปนะครับ มี กระจกส่อง มีไฟส่องให้นะครับ ตรงนี้มาพร้อมกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับนี่อันนี้ก็มีไฟด้วย นะ แล้วก็ด้านหลังก็มีไฟส่องเก๋งมีอะไรต่างๆ ก็เรียกได้ว่าครบ ครันนะ กระจกก็ปรับแบบตัดแสงได้ มีระบบเตือนการชนด้านหน้า เรียกได้ว่าระบบ เอ ดี เอ เอส นี่มาครบครัน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ คุณก็มาสามารถตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ จัดการอะไรต่างๆได้นะ ควบคุมพลังงานอะไรต่างๆ อันนี้ก็มาลองเล่นดู แล้วก็ตัว Standard จะไม่มี Wireless Charger Wireless Charger จะอยู่ในรุ่นตัวที่เป็นตัวท็อปตัว Extended เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เออยกไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีช่องวางอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ ยู เอส บี ด้านหน้ามี สอง จุด เรียกได้ว่า มีครบทุกตำแหน่งนั่ง แล้วก็มี power outlet ให้อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของตัว BYD Dolphin ครับ เดี๋ยวไปลองขับกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะลาก็รับนะคะเป็นคนขับนะคะ คนที่สองนะคะ ต่อจากพี่โจค่ะ วันนี้นะคะ buddy ของรักเนี่ยอาจจะ เปลี่ยนไปนะ วันนี้ค่ะ ก็รักมีโอกาสนะคะ ได้นั่งกับพี่โจเปรมศักดิ์นะคะ จาก CarOnline ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็พี่โจนะคะก็เป็นพี่ท่านหนึ่งในวงการยานยนต์นะคะ ที่มีความรู้เรื่องรถนะคะ แล้วก็ เรียกว่ารถคันไหนดีคันไหนเด่นเนี่ยพี่โจเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ให้ข้อมูลความรู้ได้ดีทีเดียวอีกท่านหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะคะมาขับคู่กับพี่โจนะคะ แล้วเราเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็พูดถึง ในเรื่องของตัว BYD Dolphin ตัวนี้นะคะ ก็ ตัว BYD Dolphin ตัวนี้เนาะพี่โจเนาะอันนี้ก็จะมีสองรุ่น
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะ ที่เราขับวันนี้ก็จะเป็นรุ่น Standard
Standard
แล้วก็ตัวท็อปนะคะ เรียกว่ารุ่น
Extended
อ่า Extended นั่นเองนะคะใช่
Extended นะครับ ตัวที่เป็นระยะทางที่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นกว่ารุ่น Standard
อืมอือฮึก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเออก็ความแตกต่างระหว่างสองรุ่นเนี่ย นะคะ ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของขนาดความจุของแบตเตอรี่นะ แล้วก็ในเรื่องระยะทางรวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วรวมไปถึง performance ด้วย นะ performance ของตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ยพูดง่ายๆเลยเนี่ย
อืม อ่าฮะ
วิ่งอัตราเร่งอะไรต่างๆก็ดีกว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แตกต่างกันแบบที่เรามองไม่เห็นก็คือช่วงล่าง
อืม อืม
ช่วงล่างมีการเซตที่แตกต่างกันในระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อป
อือฮึ อ่าใช่ถ้าตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นอ่ามาติ
ครับผม อ่าช่วงล่างแบบแบบด้านหน้าเหมือนกันเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น
อืม อ่าฮะ
multi-link beam
อ่า ส่วนตัวตัวนี้ที่เราขับนั่นก็คือเป็นตัวช่วงล่าง torsion beam นั่นเองนะคะ
ใช่
แล้วก็ในสิ่งที่จะแตกต่างได้เห็นอย่างชัดๆในเรื่องของนี่เลย ถ้าตัวเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า
กระจกกระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเป็นแบบ
อ่าถูกบ้าน
one touch แล้วก็มีตัว
อ่าหลังคา panoramic
panoramic sunroof
อ่าใช่ที่ตัวท็อปนะคะ
นะครับ
มีมาให้ ส่วนถ้าเป็นตัวรองนี่ก็จะแตกต่างกันในเรื่องฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเรียกได้ว่าเบาะไฟฟ้าอะไรอย่างๆ
ค่ะ อือฮึ
นะจะอยู่ในตัวท็อปหมดเลย
อืม อือฮึก็เรียกว่าหลังจากที่ตอนนู้นนะคะ BYD เนี่ยเขาจัดงานนะคะ จัดกิจกรรมอ่าในตัวของอ่าที่ให้ลองขับทั้ง หก รุ่นน่ะนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสลองขับ
ครับผม
แต่ตอนนั้นเป็นพวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้าย
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นสเปคไทยละ พวงมาลัยขวานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดราคาในเร็วๆนี้นะคะ ก็หลังจากที่พี่โจ้ลองขับมาตั้งแต่กรุงเทพจนมาถึงเนี่ยค่ะศรีราชาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่ารถนี่เซ็ตมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆมันไม่ได้ถึงกับเป็นแนวสปอร์ตแต่ว่า
ค่ะ
มันเพียงพอแล้วก็เหลือด้วยนะถ้าไม่ใช่คนเท้าหนักเท้าหนักจริงๆคือเน้นขับเป็นแบบเอ่อใช้ประจำวัน
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ
นะครับจากจุด A ไปจุด B ขับไปออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ถือว่าเพียงพอ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ช่วงล่างเซ็ตมาแบบโอ้ firm ดีชอบชอบชอบนะ
เพราะว่าถ้าตัวธรรมดาเนี่ยรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นนี้ดีกว่ารุ่น standard ที่เราขับเนี่ยก็วิ่งได้ไกลถึง
standard อ่าครับผม
สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง
ครับ
ในขณะที่ตัวท็อปใช่ไหมคะพี่โจ
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
อ่าใช่ก็ อ่าไม่ไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดเป็นหลักร้อยโลเนาะ
ใช่
ใช่ แล้วก็ในเรื่องส่วนของอ่าขนาดของแบตล่ะคะ
แบตของตัว กำลังไฟนะครับก็จะไม่เท่ากันตัว
อือฮึ ค่ะ
ที่เป็น อ่า standard นะครับ
ค่ะตัวที่เราขับอยู่เนาะใช่
ใช่
สี่สิบสี่จุดเก้า
โอ้โหทำการบ้านมาดีกว่าพี่อีก
อ่า ใช่
นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว
ตัวท็อป
ท็อป อยู่ที่
แบตเขาจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อ่าฮะ
นะครับขนาดแบตก็จะเป็นอยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด
อืม
กิโลวัตต์ per hour
อ่าฮะแต่ลักษณะของแบตเนี่ยก็เป็น
นะครับ
blade แบตเตอรี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
พี่โจขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า blade แบตเตอรี่เป็นยังไงให้ให้ให้แบบผู้หญิงทั่วไปอย่างเงี้ยเข้าใจ
แบตเตอรี่มันมีหลายมันก็เหมือนแบตเตอรี่มือถืออะถ้าพูดง่ายๆ
อือฮึ
นะครับตัวนี้จะเป็นเกรดยังไม่ถึงกับที่เป็นตัวใหม่ที่เป็น solid state ยังไม่ได้แบตเกลือขนาดนั้นแต่อันนี้ก็มีความคงทนอะไรต่างๆแล้วก็
อือฮึ อือฮึ อืม
ขนาดที่ใช้ความจุที่ใช้เนี่ย
ค่ะ
จุเยอะแต่ขนาดเล็ก
ค่ะ อ๋อ
ประมาณนี้อธิบายง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะฮะ อืมแต่ก็สบายใจได้เพราะว่ามันก็มีแบบกันน้ำกันฝุ่นได้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ปลอดภัยเนาะสำหรับการขับขี่
ใช่
ใช่ไหมคะก็ถือว่าดีนะแล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ standard เนี่ยก็จะแตกต่างกับตัวท็อปในเรื่องของขนาดล้อ
ขนาดล้อสิบหกกับสิบเจ็ด
ใช่ไหมคะ อ๋อแค่นั้นเอง
ขนาดยางแล้วก็ลายล้อแม็กอะไรต่างๆ
ใช่ ใช่นะคะในเรื่องของสีสันเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งสองรุ่นเนี่ยเขามีมาให้แปดสีนะแต่ถ้าเป็นตัว
แปดสี
standard นะคะก็จะมีสี่สีนะคะแล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็น two-tone
อ๋อจะ two-tone ใช่ครับ
ใช่หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของสีม่วงสีม่วงสวยมากคุณผู้ชมตัวจริงเขาสวยมากแล้วก็สีอื่นๆก็ไม่แพ้กันทั้งสีขาวใช่ไหมคะแล้วก็ที่เราขับอยู่ในสีขาวเนาะ
ใช่ สีขาวครับ
ใช่แล้วก็จะเป็นออกสีเทาอย่างเงี้ยค่ะสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมไปลองดูคันจริงได้ที่โชว์รูม แล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะหลังจากที่แบบอ่ะรักได้มาลองขับแล้วนะคะสัมผัสแรกอ่ะรู้สึกได้เลยว่าเออรถเนี่ยมัน มันออกตัวได้นุ่มนวลนะคะแล้วก็เสียงแบตเนี่ยเราถ้าเราอยู่ในห้องโดยสารไม่ได้ดังขณะเข้ามาในรบกวนสมาธิในการขับขี่ขนาดนั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ชอบเลยค่ะพี่โจอ่าเกียร์ของเขาคันเกียร์ที่เรียกว่าใครไม่รู้ว่าคันเกียร์อยู่ไหนเนี่ย ก็คงจะงงว่ามันอยู่ตรงไหน
ขึ้นมาพี่ก็ยังงงอยู่ตอนแรก
ใช่ไหม
เออเราไม่เคยชินเราต้องมาหาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้เพราะว่าไอ้ตัวเบรกมือออโต้อ่า
อ่าฮะ
auto brake hold อะไรมันอยู่ตรงกลางนึกว่าจะอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่อะไปอยู่รวมกันอยู่ตรงที่แผงตรงกลางยื่นมาตรงแดชบอร์ดนิดนึง
ค่ะ อือหือใช่แค่แบบว่าคลิกทีเดียวค่ะก็เข้าที่โหมด E จากนั้นเราก็ขับเหยียบคันเร่งปกติได้เลยนะคะแล้วก็แบบ เรียกว่าแบบมันขับง่ายอ่ะเราก็ไซส์รถที่เล็กนะคะ wheelbase เขาให้ให้มาถึง สองพันเจ็ดร้อย เรียกว่าเห็นแบบนี้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากคล่องตัวมาก
ข้าง ข้างในก็ถือว่าไม่แคบนะไม่อึดอัด
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
กว้างเลยแหละเพราะว่าแม้ headroom พี่โจยังเหลือสบายสบายเลยอ่ะ
นะพี่สูงร้อยเจ็ดสิบเซน
อ๋อ
นะ
อ่าฮะรักร้อยหกสิบค่ะ <laughs> ใช่ก็ถือว่าแบบเพียงพอนะคะอ่ะพวงมาลัยเช่นกันพวงมาลัยปรับได้ด้วยขึ้นลงนะคะแล้วก็ดันเข้าดันออกนี่ก็ปรับได้ก็ถือว่าโอเครองรับทุกสรีระของการขับขี่นะคะอย่างวันนี้พี่โจ้นะในส่วนของผู้ชายเนี่ย เมื่อได้ลองขับแล้วเนาะก็ถือว่าประทับใจนะคะในส่วนของรักเนี่ยก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงนะคะที่กำลังมองหารถไฟฟ้าเนี่ยได้มีโอกาสมาลองขับในวันนี้นะก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีค่ะไซส์เล็กน่ารักแล้วก็วันนี้ขับมาไกลกันถึงพัทยานะก็เรียกว่าสบายๆระยะทางก็เหลือๆนะคะกับกำลังไฟที่ให้มานะคะแล้วก็ในบางช่วงเนาะพี่โจการจราจรเนี่ยเมื่อกี้รถบรรทุกเยอะมากนะคะความคล่องตัวสูง นะคะเรียกว่าทำได้ดีทีเดียวแล้วก็ การออกแบบของด้านหน้าเขาอะที่มันยาวไว้ข้างหน้า
เขามีรายละเอียดอะไรปลีกย่อยเน้นในเรื่องของการดีไซน์
เยอะมากใช่
เยอะมาก
ความเป็นโลมาของเขา dolphin ของเขาค่ะ เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดการออกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผงประตูคอนโซลด้านหน้าเนี่ย คุณผู้ชมต้องมาดูคันจริงค่ะว่าแบบเขาให้รายละเอียดหรือ texture ต่างๆ เล็กๆน้อยๆตรงนี้เนี่ยออกแบบได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รักอะกำลังจะไป ที่พัทยานะคะ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้
ครับตอนนี้อยู่ในตัว BYD Dolphin นะครับ ตัว Extended Range นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ระยะทางการวิ่งนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเก้าสิบ นะจะต่างจากตัว Standard อยู่ประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ตัว Standard เนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ แต่ว่าในเรื่องของพละกำลังของมอเตอร์นะครับ ตัวนู้นนะครับ ตัว Standard นะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะ แต่ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวเลยนะ เรียกได้ว่าต่างกันเป็นเท่าเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเคลมเอาไว้ ศูนย์ถึงร้อย นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า หรือว่า เจ็ด วินาทีเท่านั้นเองฮะ พอมาลองขับแล้วสมรรถนะอะไรต่างๆ อัตราเร่งต่างๆ คันนี้ถือว่าดุดันกว่าเยอะนะ แรงแบบหลังติดเบาะนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ set up ช่วงล่างที่มีการแตกต่างกัน ถ้าคุณไม่ใช่นักขับจริงๆเนี่ย คุณจะแทบจะไม่รู้สึกเลยระหว่างตัว Torsion Beam กับ Multi Link Beam นะครับ อันนี้แทบจะไม่แตกต่างกันเลย Feeling ในการขับคันนี้ขับสนุกกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ในชีวิตประจำวันแล้วคุณไม่ต้องการอะไรมาก คุณอยากจะประหยัดเงินเก็บเอาไว้เนี่ยค่าตัวอาจจะต่างกันระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ยอาจจะต่างกันอยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ อันนี้คุณก็เก็บเงินเอาไว้ก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่ต้องสนใจฟีเจอร์ ฟีเจอร์ที่จะแตกต่างกันที่จะเห็นชัดๆนะก็คือตัวนี้ครับหลังคาที่เป็น Panoramic Sunroof นะครับ เป็นแบบเต็มเลยนะครับ อันนี้ที่จะเพิ่มมาแบบชัดๆ แล้วก็สีที่เป็น two-tone รวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ระบบ ในเรื่องของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ก็จะมีให้ในฝั่งคนขับนะครับ นอกนั้นออปชั่นแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะในกับตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันแล้วผมไม่ชอบคือในระบบความช่วยเหลือนะตัว Lane Keeping นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ Emergency Keeping อะไรต่างๆ ระบบของเขาใน เอ ดี เอ เอส เนี่ย ผมต้องปิดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันทำงาน เกินหน้าที่นะครับ ถ้าใครเป็นสายมุดนะครับ เป็นสายมุดอยากจะมุดอยากอะไรคุณต้องเป็นระบบ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดไฟเลี้ยวหรือคุณไม่เปิดเนี่ยระบบมันดึงแล้วดึงค่อนข้างแรง ครั้งแรกที่เจอเนี่ยผมร้องโอ้ยเลยนะ อันเนี้ยก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยในการเรื่องระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ยก็บอกกับทางทีมงานแล้วอาจจะมีการปรับเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นปุ๊บเนี่ยพอเราเปลี่ยนปั๊บนะถ้าเกิดเราเปิดระบบ เอ ดี เอ เอส อยู่เนี่ยมันดึงกลับแบบกระชากแรงมากสู้มือเลยรวมไปถึงเส้นทึบถ้าเราออกนอกเลนไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะดึงกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนตรงนี้เนี่ยมันดึงแรงไปหน่อยนะอันนี้อยากให้ปรับจูนมานอกนั้นอื่นๆแล้วเนี่ย เป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งมันอยู่ในกลุ่ม บี เอส ยู วี ซึ่งกลุ่มนี้ตอนนี้ มันโตมากไม่ว่าจะเป็นรถสันดาปหรือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งของรถที่เป็นแฮชแบ็กนะ รุ่นนี้อย่างที่รีวิวไว้ให้ดูรอบนอกแล้ว คันนี้มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะครับ นอกนั้นเนี่ย feeling ในการขับระหว่างตัว Standard กับตัว Extended Range เนี่ยนะครับแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะ ใครสนใจเดี๋ยวรอเปิดราคากันนะครับ ในวันที่ หก เดือน เจ็ด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งมอบรถได้ประมาณวันที่ สิบเจ็ด ประมาณกลางเดือนนะนะก็สามารถส่งได้แล้วสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนใจจองรุ่น Standard Range ไปแล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นที่เป็น Extended Range นะครับก็คือวิ่งได้ไกลขึ้น ก็สามารถที่จะเอาใบจองเนี่ยไปเปลี่ยนได้นะ ติดต่อที่โชว์รูมได้เลยนะ อันนี้ก็คุยกับทางทีมงานเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับตัว BYD Dolphin นะครับ ตัวน้องโลมาคันเล็กที่มันรู้สึกว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับ ใครสนใจก็ไปแวะได้ที่โชว์รูม BYD ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ